สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องไลฟ์สไตล์ชัยธัชกันอีกแล้วนะครับ บุญบารมีของแต่ละคนไม่เท่ากัน นมัสการพระอาจารย์สุชาติ ยอมรับว่าต้องยอมรับนะครับว่าคนเรามีบุญมีกรรมไม่เท่ากัน สะสมบุญบารมีไม่เท่ากัน ทำทานมาก็ไม่เท่ากัน เวลาที่คนหนึ่งไปทำบุญอีกคนหนึ่งก็ไม่อยากจะไป คนหนึ่งชอบไปกินเหล้าเมายาอีกคนก็ไม่อยากจะไปเพราะบำเพ็ญมาไม่เหมือนกันสะสมบุญบารมีมาที่แตกต่างกันไป เพียงแต่ได้มาเจอกันครับ แล้วเกิดมีความจำเป็นต้องอยู่ด้วยกันก็อยู่กันไปก็ไม่ได้หมายความว่าต้องแยกทางกัน เวลาไหนที่เรามีโอกาสว่างพอที่จะปลีกตัวไปหาทำอะไรของเราได้ เราก็ไป แต่ถ้าเขาจะไปด้วยก็ดีถ้าเขาไม่ไปก็ไม่เป็นไร เพราะในที่สุดเขาก็ต้องปฏิบัติของเขาเอง เรากินข้าวแทนเขาได้ไหมล่ะ เขาก็ต้องกินข้าวของเขาเอง เราก็ต้องกินข้าวของเราเอง เวลาเรากินข้าวแล้วเขาไม่กินเราจะไปบังคับเขาได้ไหมก็ไม่ได้ เขาไม่หิวเขาไม่อยากจะกินเราก็บังคับเขาก็ไม่ได้อีกครับ การปฏิบัติก็เหมือนกัน เป็นสิ่งที่แต่ละคนจะต้องปฏิบัติกันเองทำกันเอง ไม่มีใครทำแทนกันได้ แต่ ทำเป็นตัวอย่างให้เขาเกิดกำลังใจได้ เช่น ถ้าเกิดเราอยู่ด้วยคนที่มีความเข้มข้นเขาก็จะช่วยดูดให้เรามีความเข้มข้นมากขึ้น อย่างที่เล่าให้ฟัง สมัยที่ อาตมาอยู่คนเดียวก็คิดว่าเข้มข้นแล้วแต่พอ ไปอยู่กับคนที่เขาเข้มข้นกว่าก็รู้ว่ายังใส ยังไม่เข้มข้น ก็ทำให้ได้เพิ่มความเข้มข้นมากขึ้น แต่ถ้าไปอยู่กับคนที่เขาใสกว่าเราเขาก็จะดึงให้ใสตามเขาไป พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าจะอยู่กับใครให้อยู่กับคนที่ฉลาดกว่าเรา เก่งกว่าเราหรือเท่าเรา อย่าไปอยู่กับคนที่โง่กว่าเรา เลวกว่าเรา ถ้าไม่สามารถหาคนที่ฉลาดกว่าเรา เก่งกว่าเราได้ก็อยู่ของเราไปคนเดียวจะดีกว่า อย่าไปอยู่กับคนที่เร็วกว่าเพราะจะฉุดเราให้เร็วกว่าที่เป็นอยู่ได้การเลือกเพื่อนปฏิบัติเลือกกัลยาณมิตร ต้องหาคนที่เก่งกว่าเราดีกว่าเรา เพราะเขาสามารถฉุดเราช่วยเราได้ อย่างพระสาวกทุกรูปก็ต้องมีก็ต้องหาพระพุทธเจ้าทั้งนั้น พอหาพระพุทธเจ้าได้แล้วก็ไม่ผิดหวัง ความปรารถนาดีก็ดีอยู่หรอก เราเห็นว่าสิ่งนี้ดีก็อยากจะให้เขาได้รับประโยชน์ด้วยแต่ก็ต้องยอมรับว่า แต่ละคน มีภาชนะขนาดไม่เท่ากัน บางคนก็มีกระแป๋งบางคนก็มีถ้วย คนที่มีถ้วยก็ได้น้ำแค่ถ้วยเดียว คนที่มีกระแป๋งก็ได้น้ำที่มากกว่า เราอยากจะให้เขาเยอะๆแต่เขามีถ้วยใบนิดเดียวใส่มากเกินไปก็ล้นถ้วยไปเปล่าๆเสียเวลา จะเหนื่อยไปเปล่าๆ ไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร ต้องสร้างภาชนะคือใจของเขาให้ใหญ่ขึ้น เพื่อจะได้รับสิ่งที่มีคุณค่าที่มีประโยชน์ได้ โดยการบำเพ็ญไปเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ทำทานก็ทำมากขึ้นไปเรื่อยๆศีลก็รักษามากขึ้นไปเรื่อยๆ ภาวนาก็ภาวนามากขึ้นไปเรื่อยๆ ต้องทำจากที่เราทำอยู่ และเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าทำไปอย่างไม่หยุดยั้งแล้วเราก็ถึงจุดหมายปลายทางนั่นเอง ถ้ามาคอยพะวงกับคนนั้นคนนี้เดี๋ยวก็จะเขวจะไม่ได้ทำจะไม่ก้าวหน้า ถามว่าอย่างนี้เป็นความเห็นแก่ตัวหรือไม่ จะว่าเห็นแก่ตัวก็เป็นความเห็นแก่ตัวที่ไม่เสียหาย เพราะไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร คนเราทุกคนก็มีความเห็นแก่ตัวด้วยกันทั้งนั้น มีความรักตัวกลัวตายต้องดูแลรักษาตัวเองด้วยกันทุกคน เป็นความเห็นแก่ตัวที่ไม่ได้ไปเบียดเบียนผู้อื่นไม่ได้ไปละเลยหน้าที่ที่พึงปฏิบัติ ก็ไม่เสียหายตรงไหนครับ ถ้ายังมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติต่อคนนั้นคนนี้ก็ปฏิบัติไป ส่วนงานส่วนตัว มีเวลาว่างก็ทำของเราไป เราชวนเขาแล้วถ้าเขามาก็เป็นบุญของเขา ถ้าเขาไม่มาก็แสดงว่ายังไม่พร้อม ก็ต้องยอมรับความจริงนี้ ถ้ามากังวลจะไม่ได้ปฏิบัติได้เลย มัวแต่กังวลเราก็ไม่ได้ปฏิบัติสักทีก็ไม่สามารถที่จะบรรลุตรงนั้นได้ ขอบคุณจากเพจพระอาจารย์สุชาติ อภิชาโตนมัสการครับ จากช่อง ไลฟ์สไตล์ชัยธัชมาแบ่งปันในเรื่องของดีๆของธรรมะครับ สวัสดีครับ